สวัสดีครับเราให้ดูพลอยไพลินแท้นะครับ พลอยไพลินแท้ กลุ่มนี้ก็สวยนะครับชุดนี้ ผิวสวยนะครับผิวน้ำเงินเข้ม ก็ผิวน้ำเงิน เวลาเข้าตัวเรือนล้อมเพชรก็สวยหรือโดดเด่น ไม่ล้อมเพชรก็ได้นะครับ สนใจก็โทร ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ หนึ่ง ร้านเจเจมส์จันทร์ จังหวัดจันทบุรีครับ เรากล้าพูดว่าพลอยที่เรา ให้ท่านเห็นอยู่นี้เป็นไพลินแท้นะครับ เขาบอกว่าไม่มีแล้วก็มายืนยันได้นะครับ คำพูด ทั่วไปก็จะบอกไม่มีเพราะว่าเขาของเขาไม่มีแต่คนเก็บไว้ก็ยังมี สนใจก็โทร ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ครับบางคนก็พูดตีตัวว่าพลอยแท้ไม่มีแล้วไพลินไม่มีแล้วสำหรับเขาไม่เคยเจอนะผมก็เพิ่งเจอ นะครับ